และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คนไทยจะได้ร่วมกันสร้างบุญนะคะบูรณะสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลค่ะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานคณะดำเนินโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าณลุมพินีสถานประเทศเนปาลเปิดเผยว่าด้วยแรงศรัทธาบุญของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทำให้การบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าได้แก่การก่อสร้างทางเดินเท้ารอบวิหารมายาเทวีและการก่อสร้างลานปฏิบัติธรรมสำเร็จไปแล้วสองระยะขณะนี้อยู่ระหว่างการบูรณะในระยะที่สามได้แก่การสร้างถนนและทางเดินเท้าจากลานจอดรถเข้าสู่สวนอันศักดิ์สิทธิ์การก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์และการหล่อองค์พระพุทธเจ้าน้อยไปประดิษฐานที่ลุมพินีสถานอย่างสถานที่ประสูติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยพุทธศาสนิกชนสามารถร่วมทำบุญบูชาเหรียญพระพุทธเจ้าน้อยและบูชาแผ่นทองโดยบริจาค เก้าสิบเก้า บาทต่อแผ่นทองนะคะที่วัดสระเกศวรมหาวิหารร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาและที่ทำการไปรษณีย์ ห้าร้อย สาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปโดยแผ่นทองจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนล่างซึ่งสลักอภิสวาจาของพระพุทธเจ้าให้ตัดเก็บไว้บูชาแผ่นทองส่วนบนให้เขียนชื่อที่อยู่ส่งทางไปรษณีย์เพื่อรวบรวมนำไปเททองหล่อพระพุทธเจ้าน้อยต่อไปค่ะ